Round three เกม one กู มันมากับฝน
ย่าวู้ฮู้
ต้องบอกว่าชอบมาก เวลามีผู้เข้าแข่งขันมาแล้วมาเพื่อแบบว่าอยากจะท้าทาย
ครับ
นะอยากจะมาสัมผัสความกลัวอย่างใกล้ชิดครับท่านผู้ชม
ถูกต้องครับพี่คิดครับจะได้รู้ไงที่เขากรี๊ดแบบไม่ลืมหูลืมตาเนี่ยมันเป็นยังไง
นะ
นะ
พร้อมหรือยังครับผมที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลง
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอร้อง อย่า หยุด ร้องขอมอบเวทีนี้ให้กับคุณบีพร้อมกับเพลง แอบเจ็บครับ
เชิญ
Killer Karaoke สตาร์ท
เพื่อนเข้ามางานเลี้ยงสนุกกัน แต่ฉันแอบอยู่เพียงผู้เดียว กับน้ำตาที่หมดแรงยึดเหนี่ยว อีกเดียวก็คงถึง เห็นเธอเข้ามาสองคน กัน สองคนสบตาซึ้งใจกัน แอบเจ็บ ของลิ้น ไร แอบเจ็บคนเดียวแอบโกรธคนเดียวทนคมใจ แอบเจ็บเพราะเธอ ที่ใจ ร้าย หยดน้ำตา ก็ลิ้นไร แอบเจ็บคนเดียว คนเดียว ตา ลืมเนื้อไปหมดเลย เจ็บเพราะเธอ ที่ใจ ร้ายอีกหยดน้ำตา ก็ลิ้นไหล เจ็บปวดเพียงใด ปลอบใจตัวเองด้วยน้ำตา
เก่งอ่ะ
เป็นไงไงบอกไม่ค่อยกรี๊ด
เออ
เมื่อกี้มาแต่ละชุด
เข้าใจหรือยังที่เขามาแล้วเขากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอะรู้หรือยัง
เข้าใจค่ะ
เป็นไงรู้สึกยังไง
กลัวแล้วยอมแล้ว
ตอนนี้ให้ก้าวเดินอะไรอย่างงี้พอไหวไหม
ไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหวก้าวไม่ออกไหนสักก้าวหนึ่งเอาก้าวเข้าบ่อสิ
นี่หนึ่งยืนเลยยืนบนบ่อเลย
มันมัน
ลองยืน
ยืนลงมา
ยากมันมันยากสำหรับหนูนิดนึงนะคะ
ยืนให้ดูทีหนึ่งยืนดูทีหนึ่ง
โชว์
คนดูหน่อยยืนเลยยืนเลยยืนเลย อ่ะมาหนึ่งเก้า เข้าไป สองอ่ะเก้าที่สองเก้าที่สองเข้าไปเร็ว อีกเก้าหนึ่งยืน อ้าว อ้าวขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณบีครับ
รายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง